สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเปลี่ยนผ้าเบรกกันเนาะ เป็นผ้าเบรกของ Nexzter นะครับ อ่า ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ หน้าหลังนะครับ Nexzter Nexzter นะครับ หน้าหลัง อ่า ของนี่ผมก็จัดมาประมาณ อ่า รวมๆทั้งหน้าหลังก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเนาะ เอาด้านหน้าก่อน อันไหนหน้าวะ อันนี้ครับ ด้านหน้า มาดูด้านหน้าก่อนว่าด้านในเป็นยังไงนะครับ ยี่ห้อนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันครับ เป็นครั้งแรกครับ ที่จะใช้นะครับ เขาว่าเบรกดีครับ เขาว่าเบรกกันดีเลย โอ้โห ดูภายในครับ มีซองใส่ให้อย่างดีครับ Nexzter พร้อมสติกเกอร์นะครับ นี่ ผ้าเบรกนะครับ โอ้โห ผ้าเบรกถือว่าเนื้อดีครับ เนื้อดีเลยนะครับ ผ้า ผ้าเบรก เนื้อแบบสักๆครับ ความหนา ถือว่าใช้ได้แล้วครับ นี่เบรกหน้านะครับ เดี๋ยว เรามาดูเบรกหลังกัน นี่กล่องเบรกหลังครับ Nexzter กล่องสีฟ้าดำ จัดมาในราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทครับ ทั้งหน้าและหลัง โห ใส่ถุงมาให้อย่างดีเลย ถุงสวยมากเลย นะครับ เนี่ยเบรกหลัง นี่ นี่ครับ Nexzter Nexzter นะครับ ผิวคือแบบสักๆ น่าจะเบรกดีมากเลย เบรกดีไม่ดีคือต้อง ต้องลองนะครับ ต้องลอง โอเค นี่ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ ที่ผมสั่งมาเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาลองใส่กันเลยดีกว่าเนาะว่าจะใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ แล้วก็ก่อนใส่ก็จะมาเทียบดูว่าผ้าเบรกเดิมกับผ้าเบรกของ Nexzter เนี่ย ผิวสัมผัสหรือความหนามันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ใส่กันเลยดีกว่า ไม่ให้เสียเวลานะครับ โดยการจะผมจะใส่เบรกหน้าก่อนนะครับ เรามาลื้อเบรกเบรกหน้ากันก่อน การใช้ของผมมันมีอันนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ตัวการ์ดป้องกันนะครับ ปั๊ม ปั๊มราง เราต้องมาถอดกันก่อนครับ ถอดการ์ดป้องกันก่อน ปั๊มรางครับ แน่น แน่นมากเลย โห แน่นครับแน่น ตัวรองตัวรอง นะครับ มีตัวรองอยู่อยู่นะครับ นี่ครับกำลัง โอ้โหผ้าเบรกนะครับ กำลังถอน อ่าให้คนหล่นมาแล้วนะครับ โอเค ดูสภาพ ผ้าเบรกครับ เห็นทุกคน เห็นไหม ผ้าเบรก เดิม นะครับ ผ้าเบรกเดิมก็ จะผิวน่าจะ ไม่ ไม่สากนะครับผิวมันน่าจะไม่สากอันนี้ครับ เอ่อ มีผ้าเบรกใช้มาแล้วประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ครับ นี่ ผ้าเบรกที่ใช้มาแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ นี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูมาเทียบความหนา อันนี้ผ้าเบรกใหม่ครับ ผ้าเบรกใหม่ของ นี่ดูความหนาครับ หนากว่านะครับ แต่ดูผิวแล้ว นี่ดูลองขูดดูผิวนะครับ เพราะว่าผิวผ้าเดิมดูเหมือนจะไม่สากเท่า ไม่สากเท่าของ ของของเน็กนะครับของเน็กดูจะสากกว่านะครับ แต่ก็ต้องดูการใช้งานนะว่าจะเป็นจะแตกต่างจากเบรกเดิมยังไงนะครับ งั้นเรามาติดตั้งผ้าเบรกเน็กกันเลยดีกว่า นะครับ โอเคครับผมกำลังจะ ติดตั้งผ้าเบรกเน็กนะครับ มีซ้ายกับขวานะ โหดูฝุ่นเพียบเลย ทุกคนฝุ่นเพียบเลย เช็ดก่อนได้ปะ เอานะครับ ใส่ตัวในครับ ตัวในครับ นี่ตัวใน จับวางเรียบร้อย แล้วก็ใส่ตัวนอก โอเค แล้วก็ร้อยครับ ร้อยน็อต นี่ครับ ก็ร้อยน็อตนะครับ โอเคครับ ตอนใส่มันก็จะแน่นๆหน่อยเนาะผ้าเบรกใหม่นะครับ อ่า โอเคที่เหลือเราก็ลองมาจับเสียบ จับเสียบกันดูครับ เข้าได้หรือเปล่าผ้าเบรกใหม่ โอ้โห เรียบร้อยครับ เข้าไปแล้วครับผม ไปถึงพิธีสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายครับขันน็อตกลับครับ ขันหกเหลี่ยมกลับนะครับกลับนะครับที่เดิม เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนได้ครับง่ายๆครับไม่ยาก เปลี่ยนเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ นะครับ โอเคครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับ เบรกหน้า เอ ดี วี นะครับเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าของ Next นะครับเบรกหน้านะครับเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ อ่า เบรกเก่านี่จะเป็นของนี่นิชชิน เบรกเก่าก็เป็นเบรกเบรกของนิชชินนะครับ นิชชินนะเดี๋ยวแต่เราเปลี่ยนใส่ของ Next ไปนะครับทดลองดูว่า ของ Next จะโอเคไหมนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ใช้ของ Next นะครับ โอเค ต่อไปครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเบรกหลังกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับ เบรกหลังกันแล้วนะครับของ A เอ ดี วี เนาะ ก็เหมือนเดิมครับผมต้องถอดตรงไอ้ กันนี่ครับ ไอ้กันปั๊มล่าง ด้านหลังออกก่อนครับ ด้วยหกเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับผม มาเราเรามาเริ่มกันเลย ผมว่าแน่น ขนาดด้านหน้ายังแน่นด้านหลังก็ต้องแน่น โอเค หลุดง่ายจังเลย หลุดง่ายจัง นะครับ อ่ะเรามาดูผ้าเบรกหลังกันนะครับ น่าผ้าเบรกหลังเหลือเยอะกว่า ด้านหน้านะเนี่ย ดูดิ ผ้าเบรกหลังเหลือเยอะกว่านะเนี่ย นะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาถอดกันครับ ครับทุกคนก็ นี่นะครับ เราได้ออกมาแล้วเราเราจะเอาผ้าเบรกออกยังไงนะครับ เราก็ต้องมาถอดน็อตตัวนี้กันเนาะ น็อตตัวนี้ก็ใช้เบอร์สิบสองนะครับแต่เราก็ต้องเอาอะไรมา ค้ำค้ำตัวน็อตด้านในนี่ก่อนเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ แล้วก็เอาอะไรมาขันนะครับ กุญแจเบอร์สิบสองมาขันก็ได้ครับ
โอ้
นะครับ
มึงเอาเงินมาสิเนี่ย
อ่าแล้วก็จะออก
เออ
แบบนี้นะครับ
สองล้านอยู่แล้ว
นี่แล้วก็จะหลุดออกมาเลยทั้งยวงนะครับ หลุดออกมาแบบทั้งยวงแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะเอาผ้าเบรกออกได้นะครับ
เออตรงนี้
เรามาดูผ้าเบรกหลังกันครับว่า เหลือหนาแค่ไหนนะ นี่นะครับ ผ้าเบรกหลัง เอากระโปรง ผ้าเบรกหลังครับ ก็เหลือความหนาอยู่พอสมควรนะครับ เนี่ยคน ก็เหลือความหนาอยู่พอสมควรครับ นี่ นะครับ ผ้าเบรกดูแล้วหน้าไม่ไม่น่าสากนะครับ ผ้าเบรกชิน
แล้วนี่ก็สูงกว่าเปิ้ลเท่าไหร่ก็ไปแล้ว
นะครับ
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาไป
โอเคเราลองมาเทียบกับ
พื้นที่แล้วไม่ให้
ผ้าเบรกเน็กนะครับ นี่ ผ้าเบรกเน็กนะครับ
ไกลไกลไกลตรงเนี้ย
ผ้าเบรกเน็ก ความหนาก็พอๆกันนะผมว่า ผมว่านะครับความหนาก็มันก็พอๆกันครับกับผ้าเบรกเน็กเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนผ้าเบรกเน็กกันครับ
โอ้ยมันลงบ้านหลังนู้น ทางมารวมเนี่ย อุ้ยบ้าน
ใส่ผ้าเบรกเน็กนะครับ
โอ้ย เสียใจเอาเงินดิสูงกว่าบ้าน นี่ผมจะเอาแบบนี้ เนี่ยไอ้ที่แล้วฝางยาวมาเลย มีมุกมี มุกห้องนี้มุกห้องนั้นก็ค้างนี่บันได
ผ้าเบรกเน็กนะครับผ้าเบรกผ้าเบรกเน็กถูกใส่ไปแล้วนะครับ ครับ อ่า สแนปนะครับแล้วก็ปิด
เนี่ยมุก
กรึบอ่านะครับ
ออกมาจาก แล้วออกมาห้องนี้ตรงกลางนี่คือบันไดขึ้น
แล้วก็มาใส่น็อตตัวนี้นะครับ
ขึ้นเลย เอองามกะ กูเสียบออกมาเนี่ยเดี๋ยวทางเข้าเข้าทางนี้ เดี๋ยวต่อมุงแม่ให้เต็มพึ่งมันมันหมดนี่
โอเค โอเคครับ เราลองมาเสียบกันดูครับ เสียบกันครับ เสียบเข้าไป ผ้าเบรกใหม่ครับ มันแน่นครับ อ่าครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมา เสียบคืน นะครับ แล้วก็มาติดตั้งคืนกันครับ นะครับคน ก็ใกล้จะเสร็จกันแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่อย่างครับ ในการแค่ขันน็อตคืนนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับผม โอเค เหลือสุดท้ายก็เหลือแค่ขันน็อตคืนครับ อ่าตรงนี้ก็แบ่งเสร็จสิ้นครับ การทำเบรกเนาะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนเบรกทั้งเบรก หน้าหลังนะครับ ของ ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ เป็นเบรกของ Next นะครับ นี่ผ้าเบรกเดิมครับ ผ้าเบรกเดิมของ Nissin นะครับ เอ ดี วี ติดติดรถมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเรื่อง สรุป การใช้งานนะครับว่าผ้าเบรก Next เป็นยังไงดีกว่าของเดิมยังไงนะครับ เอาแบบเอาพูดถึงความรู้สึกเลยแล้วกันเนาะว่าถ้า เวลาขับแล้วมันแตกต่างกันยังไงอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งครับให้ดูนะครับ ผมขอเอามันไปวิ่งก่อนเนาะไปวิ่งใช้งานสัก อาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ลองใช้ครั้งแรกนะครับผ้าเบรก Next นะครับ เดี๋ยวไว้งั้นก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอลาแล้วก่อนเนาะ การเปลี่ยนเบรกด้วยตัวเองก็ไม่ยากนะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับแค่น็อตไม่กี่ตัวนะครับ ดึงเข้า เอาของเก่าออกเอาของใหม่เข้าแค่นี้ครับ นะครับ โอเคครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะทุกคน สวัสดีครับ